คุณเนี่ยโกหกประชาชนใช่ไหมคุณไม่ได้ถูกหวย
โกหกไม่เออไม่จ้างไม่จ้างไม่จ้าง
คุณโดนจ้างมาใช่ไหม จ้างให้เท่าไหร่
จ้างเขาจ้างเขาจ้าง
ห้าหมื่น ไม่จ้างห้าหมื่น
อ๋อเขาจ้างห้าหมื่นไงเนี่ยเห็นไหม
ห้าพัน
ห้าพันเออ
อ่าเหี้ยสูงเกินมาตวงอีก
เท่าไหร่ห้าพัน
ใช่
ห้าพันให้คุณมาเป็นคนถูกหวย
สองร้อย
มาคุยกับทนายเดี๋ยวคุยกับทนายฝั่งนี้คุยกับทนายฝั่งนี้
ครับ
เอาไปเขาไปไหนอ่ะ
ลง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 
จะลงไปไหนอ่ะ
ลงไปคุยกับทนายฝั่งนู้น
มันนี่กลัวความสูงอยู่
ไม่เอาไม่เอานั่นนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเอาเก้าอี้มาด้วยเอาเก้าอี้มาด้วยเอาเก้าอี้มา
ฮะ เอามานั่งฝั่งนู้นมานั่งฝั่งนู้นดีกว่า
เอาไปเอาได้นานอ่ะ
เดี๋ยวว่าช่วยแล้วกันนะ
เออ
จับเย็นมาเย็น
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
นั่งทางโน้นไง
มันจะแย่ทำไมแล้ว
ก็เอาไปช่วยให้ไปนั่งขวาเขาไง
ไม่ มึงอย่าเสือกอย่าเสือก
อ่าเดี๋ยวช่วยยกอ่ะ
อย่าลูกมานี่มานี่
เฮ้ยให้มันยกเถอะเผื่อล้มแล้วหัวจะดีขึ้นมามั้งเผื่อหาย
อยากให้ทุกท่านคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องตัดสินท่านผู้ชมเอง
ครับ
และสำหรับสองสองท่านนี้สองฝ่ายเนี่ย
ครับ
ต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสินว่าใครโกหกหรือไม่โกหก
ทุกอย่างเนี่ยมันเมคขึ้นมาหมดนะครับเราก็ต้องพูดกันตรงๆแล้วไม่งั้นก็ต้องเดี๋ยวมาออกเดี๋ยวมาออกไม่ออกรายการต้องมาแก้ตัวโยนไปคนนั้นโยงมาคนนี้
ใช่
เราก็รับไปเลยดีกว่า
ผมทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยทำเพื่ออะไร
เพื่อจะให้สาธารณชนได้รู้ว่าโอเคคนเรามันผิดกันได้แต่เราก็ออกมาบอกแล้วว่าเราขอโทษ
โปรโมทเป็นการตลาด สรุปว่าเขายอมรับความจริงแล้ว
ยอมรับและจบเหรอคะ
อ่ะแล้วจะเอาไงต่อครับคุณต้องการอะไรฮะ
ไม่ได้ดิฉันเสียหายดิฉันเสื่อมเสียแบบนี้ดิฉันจะบอกให้นะคะมัน
ปากเป็นที่พอพอพอไอ้เนี้ย
ฮะ
เรื่องนี้มึงอ่ะ
เขาจะกระซิบกันว่าจะพูดอะไร
กูจะอะไรไม่ไม่เข้าใจฟังฟังพูดดังไม่ยิน
ฮะ
โอ้ยสัตว์โอ้ยเจ็บนะไอ้เหี้ยนี่
นี่พี่หนุ่มนะ
คุณไปกระซิบอะไรเขาอะเขาโกรธขนาดนี้
พี่โลกระซิบ กระซิบไงเข้าใจเปล่า
มึงกันผมพ่อมึงเหรอสัตว์ เอ้ยอะไร
โอ้ยโดนนมกูด้วย
โอเคไหมนะเดี๋ยวผมจะให้คุณจัดการเต็มที่
อะไร กูจะกูจับไอ้เหี้ยกูตบมึงนั่นขวานะ
โอ้ย จริงๆเขาเป็นเด็กที่เรียบร้อยเป็นเด็กที่น่ารัก
อ๋อเรียบร้อยวันนี้วันนี้ว่าวันนี้วันนี้ขอโทษเขาด่าก็ไม่โกรธขอขอโทษขอโทษ
ยายไม่เคยพูดหยาบนะคะ คุณรู้นิสัยเขาใช่ไหม
นี่นี่กาผมทำไมอ่ะไอ้เหี้ยมันกาผมดูหัวหัวไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอออันนี้คุณทำเขาไม่ได้
ฮะ
มันไม่ถูก
ก็ผมกระซิบเขาไงอยากให้ทุกคนกระซิบไง
ก็ คุณไม่ต้องกระซิบกับเขาเนี่ยคุณพูดอะไรแรงๆนะเขาก็มีการโกรธใครเขาเป็นเด็กที่น่ารักเขาเป็นจิตใจที่อ่อนโยน
คนเนี้ยเหรอ
คนนี้
ไอ้บ้า
พูดอะไรไม่มีดิไม่เอา
เขาไม่ชอบฟังคำหยาบไม่ชอบ
นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเขาได้เป็นคนที่ใครด่าเขาก็จะขอโทษทุกครั้งเขาจะพูดคำน่ารักมาก
คุณหลอกผมแล้ว อ่ะลองลองลองดู
ไอ้ควาย
อุ้ย
เนี่ย
น่ารักอ่ะ
เห็นไหมไอ้ส้นตีนเนี่ยเห็นไหมเขาน่ารักมาก
มีมารยาท ชากหมา
เอาอย่างนี้ไหน
ไม่
แต่พูดเอง
ขอโทษขอโทษเลย
อ๋อเขาไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับหมาไง
อ๋อ
ไม่จบนางเสือ
ถ้าไม่มีเกี่ยวกับหมา
ไม่ได้เลยไม่
ไว้
อ๋อ
เออ
ได้เลยเกี่ยว
ไปอย่า
เออ
กับหมา
ไปพูดอย่าพูดถึงเมียเขาอย่าพูดถึงเมียเขาคนอื่นนะคนอื่นได้ไหม
เออ
อ่ะพูดต่าง
ได้ทุกคนทุกคน
อ่ะคุณคุณคุณฟัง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 นี้มั่ง
พี่พี่มึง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 ฟังฟังฟัง
อ๋อเขาชอบพี่หนุ่มอยากให้พี่หนุ่มด่าให้เขาตั้งไม่เชื่อให้พี่หนุ่มด่าเขาเอง
แล้วมันก็ตบกูอีกอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอคะ
อ่ะโอเคนะครับได้เลยครับติงต้อง ไม่โกรธ
เขาไม่ไหว้ขอบคุณทุกคน
ไอ้คนบ้า
เนี่ยเห็นไหม
คนเอาหมา
หมัก ครับดิ
เขาไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับหมาไง
ด่าอย่างอื่นได้
หมาไม่เกี่ยว
อะไรอื่นได้
ด่าอย่างอื่นได้หมดนะ
ไอ้คนเอาสุนัข
คุณนัก
แม่ถ้าสุนัขสุนัขไม่เป็นไรแต่อย่า
เออเขาไม่เอาตัวนั้นเขาไม่เอา
หมา
หมาแต่
เออแต่เขา
หมา
อย่าหมา
เอาหมาอย่างเดียว
กับสุนัขเหมือนกัน
ติงต้องปัญญาอ่อนขายไก่ย่างอยู่หน้าเซเว่น คุณด่าผมมากด่าผมมากมาผมผมจะไม่ไม่โกรธคุณด่าผมมาเลย
เอานั่นน่าจะเดิมใครก็ไม่ถูกไม่ถูกไม่ซื้อ
อืมเขาด่าหรือยังเนี่ย
ไม่ด่าไม่เกี่ยว
ด่าด่าผมเลยด่าด่าแบบที่ผมด่าคุณเนี่ย
ด่าใช่ไหม
อ่าด่ามาหนึ่งสองสาม
โอ้ไอ้
ชัดเจน
ขอบคุณครับ
อ่า
ไลค์
ควาย
อ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กองไว้
สับของอะไร
เนี่ยคำว่ากองมันน่าโกรธตรงไหนวะฮะกองไหวเนี่ยนะ
นี่ไม่เกี่ยวกูพูดเองนี่
คนเชี่ยอะไรนะฮะ
มันมันถือว่าเราอะไม่มีมารยาทไงพอเราไหว้มันให้บอกกองไว้ไอ้ยังไม่รับไหว้เราอะถ้าเขาด่าก็ด่าเลยแต่คุณพอให้กองไว้ผมผมไม่รับไหว้ผมเลยใช่ไหม
อ๋อ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ จะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับ นั่นก็คือช่อง Rightcomedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิ เออ ไปละ bye.